สวัสดีครับพบกับผม House Gamer เช่นเคยนะ วันนี้อยู่ในเกม อาร์ โอ วี นะครับผมก็เรามารับจากกิจกรรมรับตั๋วล็อกอินนะครับ ก็เป็นกิจกรรมของเดือนพฤษภานะนี่เลยมีตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภานะครับ ก็ปกติก็ต้องล็อกอินครบ เจ็ด วันนะครับนี่นี่ผมก็ทำการล็อกอินได้ตั๋วล็อกอินทั้ง เจ็ด วันแล้วนะครับ แล้วก็สามารถแลกไอเทมพรีเมียมได้นะ โดยการต้องเติมบัตร Premier Pass นะครับผมนี่อันนี้หนึ่งบัตรนะครับ แต่ว่าต้องเติมเป็นคูปองนะ นี่แล้วก็สามารถแลกรับตามตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดได้นะครับ ก็มี skin มากมายเลย เป็นถาวรด้วยนะนี่ แต่ก็ต้องเติมหน่อยนะครับผม ใครมีมีทุนทรัพย์ก็สามารถเติมไอ้บัตรพาสนี่ได้ เดี๋ยวผม ผมว่าผมซื้อแล้วนะ เมื่อกี้ผมซื้อแล้ว อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นะครับผมก็ Premier Pass จะได้เจ็ดชิ้นนะครับผม เพื่อนำไปแลกให้ครบเจ็ดวันนะ กดใช้ครับ โบ๊ะอ่า กลับไปที่หน้ากิจกรรมนะครับผม จะอยู่อันแถบที่สองนะ เป็นรูปรถเข็นนะครับผม แล้วก็เลื่อนมากลางๆจะเป็น Premier Pass นะ กิจกรรมนี้ก็จะมีทุกเดือนนะครับ ผมก็จะหมุนเวียน skin ใหม่ๆเข้ามานะ อ่าแรกนะครับผม นี่เลย วันที่หนึ่งนะครับ ได้แล้วบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน เป็นบัตรเช่า skin สามวันนะ ไม่เป็นไรผ่านไป วันที่สองก็จะได้เป็นคัมภีร์ม้วนแดงเอาไว้หมุนวงแหวนนะครับ อันที่สามเป็นบัตรเช่า skin เหมือนกันนะครับ สามวันนะ อันที่สี่ อันนี้จะเป็นเหมือนทีมเซริก้านะครับผม เซเนก้าก็จะเป็น carry นะ ส่วนประกอบ skin Sweet Dream นะครับ สวีทดีมตัวสีน้ำเงินนั่นหรือเปล่า ออกอ๋อนี่ไงเนี่ยรูปปกนี่เลยเนี่ย คล้ายๆหิมะ ถ้าหิมะจะเป็นโปรเจกต์ โปรเจกต์อะไรสักอย่าง โปรเจกต์ S หรือเปล่า อ่ะไป วันที่ห้า ได้เป็นท่าเต้นพิเศษนะ แล้วก็วันที่หกก็จะเป็นคัมภีร์นะครับผม คัมภีร์ม้วนแดงนะ อันนี้ผมเติมมา ผมเติมคูปองมานะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูปองนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ จะเป็น skin พรีเมียมนะ ก็จะได้เป็น skin ของเซเนกาสวีทดีมนะครับ ก็คือรูปนี้เลย รูปปกนี่นะครับ แล้วก็ผมยังไม่ได้ดูเหมือนกัน ตัวที่สองจะเป็นวิลล่า skin Snow Angel นะ ก็จะเป็นน้ำแข็งที่มันใส่หมวกชุดคล้ายๆแบบเอสกิโมหน่อย เออนี่ผมยังไม่มีนะ เป็น skin แรกๆดั้งเดิมตั้งแต่เกมเปิดมานะ ผมก็จำได้ว่าไม่มีนะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นแก๊กสโน แก๊กสโนว์จะเป็นน้ำแข็งก็แรกๆมันผมก็มีนะ ที่มันปลอมตัวเป็นไอ้บูบับอะอ่ะกดแรกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน รู้สึกว่ามีแต่ skin ที่เรายังไม่มีนะ แต่เซเนก้านี่ผมเข้าใจว่าผมมีแล้วนะครับผม อ่ะเปิด skin พรีเมียมอย่างเดียวก็พอนะ โอ้นี่ เรายังไม่มีทั้งสาม skin เลยนะครับผม โอ้แต่ผมอยากได้ skin วีล่าผมเป็น main mage ไง แล้วก็ support ด้วยแต่ผมชอบวีล่าโดยการส่วนตัว อยากสะสมของ skin วีล่านะ แต่มันต้องแก๊กอะ Sweet Dream รู้สึกจะเป็นกิจกรรมนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมไม่ได้ทำมั้ง แต่เราจะเอาเป็นแก๊กแล้วกันนะครับผม Snow Sickle อ่าโซ่น้ำแข็ง เคียวน้ำแข็ง ปรับเรียบร้อยอู้เราได้มาแล้วทีไอ้บูบับนั่นเองนะครับผม อ่ะประมาณนี้ใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์ทักทายกันได้นะ จะบอกว่าเข้าไปเติมก็ <laughs> ใครมีทุนทรัพย์หน่อยก็เติมแล้วกันนะครับสำหรับ skin นี้ก็เป็น skin ที่ ไม่รู้ระดับ skin นะแต่ว่าดีมากๆเลยก็ไปตามกันได้นะครับ ถ้าใครมีคูปองเหลือๆนะ วันนี้ไปแล้วครับ